ขอเบอร์
อ้ายให้เบอร์นักอ้วไปเด้อมีหยังโทรมาหาอ้ายขันอยากอีกก็โทรมาได้
โอ้ยอยากอหย่าง
แต่ว่าแผลนี่ แผลนี่ไอ้ไอ้เศร้าเจ็บแล้วล่ะ มันเป็นมาหลายดอก
มันเป็นแผลหน่อยๆ
มันเป็นแผลหน่อยๆ
เออ ดีแล้ว หายก็ดีแล้ว
แต่ว่า
เป็นจังได
และทันใดนั้นเองหูลุงก็อดหักห้ามใจตัวเองไม่ได้
มื่อนี้ ไอ้ ไอ้บ่ไหวที่ดี
คุณรู้คุณรู้ทำอะไรเนี่ยคุณรู้คุณรู้เฮ้ย
ไอ้บ่ไหวที่ดี
ไฟก็ได้ดับลง
ไม่ได้นะไม่ได้ไม่ได้นะ
หอมอีหลีวะหอมอีหลี
นัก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 
ในรุ่งเช้าของอีกวัน แม่ของนางอ้วนและน้องสาว ก็ได้เดินทางมาจากการเล่นไพ่
ชิบหายแล้วบาทนี้
โอ้ยมันเป็นจังไหนกับบ้านสร้างกูนี่มันคือหกคือแปดคือเขาขัดของละขัดของแนวใดขัดของขัดของแนวใด
ไปมาล่ะ
แม่เฮ้ยมาจากไหนเจ้าเย็นดี
เออ
ฮะ
มึงมายืนอย่างหน้าบ้านกูอีหมอ
โอ้ยขอเขามาซ่อมมาขอคิดว่าจะไหนเสียไปสามมือขอบ้านเจ้าคืนปืนแล้ว
บ่แม่นหยังดอกกูมึงเห็นกับข้าวกับข้าวไปให้กูมาล่ะ
เรียบร้อยแล้วกว่าขอสิพาไปกินกินดีกว่า
ฮะ เออเออเดี๋ยวไปจะข้าวก่อนไปจะข้าวก่อนไปจะ
โอ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
ข้าว
เฮ้ย แม่มาแม่มา
เฮ้ยเฮ้ย
แม่มา แม่มา
เขาบอกเดี๋ยวนะแม่
หยัง.